ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ อ่ะ จัด tier list ของสาย พี เค ตั้งแต่ คลาสเซียนหนึ่งจนถึงเซียนหกนะ ส่วนคลาสสามถึงคลาสห้าผมไม่พูดถึงแล้วกัน มันมันชัดเจนอยู่แล้วที่ว่า สายกายภาพมันต้อง มันเล่นได้แค่สายกายภาพอะก็คือ นูนิน ธนูนินจาสำหรับคลาสสามถึงคลาสห้านะ ผมว่ามันเล่นได้แค่เนี้ย มัน work สุด ส่วนสายวีไม่ต้องพูดถึงเลยตีกันไม่ตาย นอกจากลุม ต่อไปก็ไปที่คลาสเซียนหนึ่งเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมผมขึ้นรูปไว้ให้ ว่า อ่า ว่าแต่ละคลาสเป็นยังไง อะไรนะ มาเริ่มที่คลาสเซียนหนึ่งเลยนะครับ คลาสเซียนหนึ่ง หมอ เริ่มที่หมอแล้วหมอผมแบบว่าผมมองว่าแบบ มันจำเป็นสำหรับทุกคนนะ ผมจะไม่เอาลงไปดีนะ ผมให้ C แล้วกัน เพราะยังไงมันต้องเก๊กต้อง buff ต้องคู่รักทางนั้นนะต้องใช้หมอไงหมอก็มีประโยชน์ หมัด หมัดผมมองว่าเซียนหนึ่งมัน มันจบ damage ใครฆ่าใครไม่ได้อะสายวิมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะ ผมจัดให้เป็น B แล้วกัน แต่ว่ามันซับดีอ่ะ อืม ฮารินเหรอ โหแทบไม่มีประโยชน์เลยอะ ไว้ดีแล้วกัน ฮันกวางพอเล่นได้อ่ะ แต่ก็ไม่ได้เก่งอ่ะ อืม กระบี่ กระบี่ผมว่ามันบอมหมอดีอยู่ ตีใครไม่ตายอ่ะ damage ไม่ถึงอ่ะ แม่นี่เซียนหนึ่งเซียนสองผมว่าอ่อนเลย ถ้าไม่ลงเจ้านะ ถ้าวอ พี เค อะไรเงี้ย ไม่ไหวว่ะ มิโกะ มิโกะพอได้เล่นนะ damage พอมีอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าให้ A หรือให้ B ดี ผมมองว่ามันมันไม่เก่งขนาดที่ว่าให้ A อ่ะ อืม โนโฮผมว่าโนโยดเซียนหนึ่งไม่เก่งครับ ดาบก็น่าจะตีหมอได้นะแบบ ยืนได้สะท้อนดีแต่แบบไม่ มันไม่มีประโยชน์ขนาดนั้นอะ พิน พินผมก็มองว่า B นะ มันไม่ได้เก่งอะเซียนหนึ่งอะ พอเล่นได้ ทวนก็ลงไปดีเลย โนโยดเหมือนกัน ธนูยังไงก็ขึ้น S ครับ เกมกายภาพ ที่โหดกว่าสายวิชา นินจาเซียนหนึ่งยังไม่เก่งนะ แต่ยังมีปานบทเพลงอะช่วยได้อยู่ ผมให้ A แล้วกัน ประมาณนี้ สำหรับคลาสเซียนหนึ่งนะ ตามนี้ไว้ก่อนนะครับสำหรับคลาสเซียนหนึ่ง ต่อไปก็เซียนสอง ผม ผมขึ้นอันนี้ ให้ใหม่ เซียนสอง เซียนสองนะครับ ธนู ธนูยังไง ผมให้ S แน่นอนอ่ะ มันโกงอ่ะ มันแบบมีโคตรมีประโยชน์อ่ะ มันแรง ด้วย item ที่ชื่อว่าไวช็อคไง ถ้าไม่มี item นี้โนนินก็ กากอ่ะ หมอก็ C เหมือนเดิมนะ ผมไม่ด้อยค่าหมอนะ หมัดผมว่าเก่งละ เริ่มเก่งละเซียนสอง มันถึก damage พอมี ฮารินก็ลงไปดีเหมือนเดิม แต่ฮารินเซียนสองผมว่ามันมันถึกอ่ะ พอเล่นได้อ่ะ ให้ดีให้ C แล้วกัน ไม่กากขนาดนั้น ฮันกวางเซียนสอง ผมว่ากลางๆอ่ะ ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นอ่ะ แต่ มันหมัดมันเก่งกว่าอยู่แล้วอ่ะ อืม แม่เซียนสอง ผมให้ที่ C แล้วกัน มันมันมีประโยชน์อยู่นะ damage มันแรง มันถึง กระบี่นี่ no โยชน์เลยนะบีเซียนสองผมว่ากาก ให้ไปที่ดีเลย มิโกะเซียนสอง ดีนะ ลบแดงได้ ตีแรง skill แรง ผมขึ้น A ให้นะสำหรับมิโกะเซียนสอง นินจาเซียนสองก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้น ผมให้ที่ A ละ โนโฮมันมีปานน้ำเงินมาละ แต่ว่า damage มันยังไม่ดีขนาดนั้นอะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าให้ C หรือ B ดี แต่ว่ามัน ปานน้ำเงินมันก็ฆ่าได้อยู่อะ แต่มันก็ damage ไม่ได้ถึงขนาดนั้นอะ แล้ว skill มันช้าด้วยผมว่ามันยังไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นอะ พินพินผมว่า sup ดีให้ B แล้วกัน ดาบบอมได้สะท้อนดี แต่ damage ไม่ถึงค่าใคร ทวนน่าจะกาก ประมาณนี้ฮะเซียนสอง ประมาณนี้นะ ต่อไปเซียนสาม แก้ก่อน ผมแก้ไอ้นี่ก่อน โอ้ย แป๊บนึงนะครับ ใช้ไม่ค่อยถนัด มือใหม่ทำคลิป มา เซียนสามธนู S เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องสืบ S อยู่แล้ว อาชีพนี้ โคตร god ยิงแรง หมอขึ้น C เหมือนเดิม หมัด หมัดเซียนสามผมว่าโคตรเก่ง เก่งมาก damage ถึงฆ่าคนได้ ถึกยืนได้อะธนูหนึ่งหนึ่งไม่ไหวนะหนึ่งหนึ่งธนูหนึ่งหนึ่งหมัดไม่ไหวนะ แต่ว่ามันจะแพ้โนโฮปาน้ำเงินแต่ผมว่า ประโยชน์แม่งโคตรเยอะหมัดอะเซียนสามผมให้เลย tier S เท่าธนู ฮาริน ฮารินผมให้ C แล้วกัน ไม่ได้เก่ง มันกวางเซียนสามแรงละ เริ่มแรงละ ผมให้ A กระบี่เซียนสาม มันเก่งนะ ผมเคยเล่นอยู่ ห้าล้าน ตีคนได้นะ แต่ว่าต้องกดแน่น แล้วก็ต้องปานครบทุกอย่างอะถึงพอจะฆ่าคนได้ แต่มันเสียเวลากว่าจะเรียกปานครบ ผมให้ที่ B นะ แมเซียนสาม แมเซียนสาม มันบางอะมันไม่เก่งอะ แป๊บเดียวก็ตายอะอืม ผมว่ามันอ่อนนะอาชีพนะ มิโกะโอ้โหเซียนสามเก่งมาก ประโยชน์โคตรเยอะ debuff เสียอย่างเดียวมันไม่แดงบางแค่นั้นเอง นินจาเซียนสามก็ ยังไม่ขนาดนั้นอะผมว่า damage มันไม่ถึงอะ แต่อย่างอย่างดีมันมีพิษหมู่ไง มันก็เลยพอเล่นได้อยู่แต่มันก็ไม่ได้ god เท่าธนูหมัดอะ อืม โนโฮผมต้องขึ้น A จริงๆเซียนสามแรงฆ่าหมัดได้ แต่ใน war ไม่ค่อยมีประโยชน์นะ แต่หนึ่งหนึ่งโหด เป็นอาชีพที่โหดมาก ใครบอกโนโฮกากนี่ผมเถียงสุดใจนะ โนโฮเซียนสามเก่งครับ ดาบ ผมว่ามันไม่ได้มีประโยชน์ถ้าเทียบกับอาชีพอื่นๆ ผมให้ที่ B ละ แต่มันมันมีสะท้อนไงทำแต้มให้ทีมได้อยู่ พินพินถือว่าดีฮะ ทวนผมเคยเล่นอยู่นะเซียนสามปานครบแรงอยู่ แต่ก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้น เซียนสาม เป็นคลาสที่แบบ ผมอยู่มานานอะผมมองว่ามัน
Ladies and gentlemen,
ไม่มีอาชีพไหน อ่อน
it's song to to all the ladies.
มันอยู่ที่เราเลือกเล่นอะเพราะว่า damage มันเริ่มถึงแล้ว
ขอบคุณที่รัก
ประมาณนี้ฮะ
ไม่เคยเปลี่ยน
เซียนสามผมให้
ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหน
นูหมัดนะนูถึก หมัดถึก damage ถึง
และคนอย่างฉันจะขอ
มีประโยชน์อะมีประโยชน์มากใน war ธนูกับหมัด
บอกรักเธอตลอดไป
ใครเห็นต่างก็บอกได้นะ
ให้คนที่เธอได้ไว้ใจ
ไม่ว่ากันครับคอมเมนต์คุยกันได้ครับ
ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมี
ต่อไปเซียนสี่ฮะ
โอเค ไม่รู้จะเอาอะไรตอบแทน
ขึ้นรูปแป๊บนะ
ผู้ชายคนกับคุณอย่างแมน ให้ตายกระเป๋ากูอย่างแบน คุณอายบ้างไหมที่มีผมเป็นแฟน Now look at you girl รู้ไหมเธออยู่ทนน่ะ Now ก็ look at you world
เซียนสี่ฮะ
รู้ไหมฉันอย่างซนน่ะ ฉันคนธรรมดาไม่ใช่คนพิเศษน่ะไม่มีไม้คทาและไม่มีฤทธิ์เดชเป็นคนบ้านๆเหมือนคนทั่วไป
เซียนสี่ <laughs> ธนูเหมือนเดิมฮะเอส ไม่ต้องเถียงเลย มีประโยชน์สุดๆ หมอ
ใส่โม่งดำแล้วใครจะเข้าใจ
ดี หมัดเซียนสี่
เธอคือดาราทีวี
หมัดเซียนสี่ damage แรงถึก
ในทีวี ในทีวีเธอคือ star เธอคือดวงดาวที่มี
แต่ว่ามันโดนนินตายง่ายผมเอาลง A ละ
ดาวที่มี
ผมว่ามันไม่ไม่ถึกเท่าเซียนสามอะ
ดาวที่มีประดับฟ้า
เพราะว่าเซียนสี่หมัดมันโดนโดนนินฆ่าง่ายอยู่ สู้ไม่ค่อยได้ ฮารินเซียนสี่ เก่งเริ่มเก่งนะเริ่มแรงฮะฮารินไม่อ่อนละ คันกวางเซียนสี่เล่นได้ฮะเก่งผมว่าเก่ง damage ถึงละแบบว่าหวดได้หมดละ กระบี่เซียนสี่ damage เพิ่มขึ้นเยอะมากฮะ เยอะจริงๆ ต้องขึ้น A ฮะ ปานเดียวแตกก็มีแม่เซียนสี่มันบางอะแต่มันแรงไหมแรงมีประโยชน์ไหม คิดอยู่ว่าให้ให้ B หรือให้ C ดี ผมมองว่าแต่ยังไงมันก็มันยิงปั้นได้อะมีประโยชน์อะยิงแรงตายง่ายแต่ตายง่ายไปหน่อย มิโกะไม่ได้ไม่ได้เก่งเท่าเซียนสามละ อ๋อนินจา นินจาเซียนสี่อ๋อ มีปานเกาะแตกผมว่ายังไงก็ต้องขึ้น S ละนินจาต้องขึ้นไป S นะเซียนสี่ขึ้นไป มันแรงอ่ะมันแบบไล่ฆ่าได้อ่ะบอกมันโหด โนโฮผมขอดาวลงมา B นะ skill มันช้า แบบกว่าจะฆ่าคนได้ไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นหมัดก็ไม่จำเป็นต้องใช้โนโฮฆ่าละนินจาธนูฆ่าได้หมดละ ไม่ได้เก่งขนาดนั้น พินก็ไปอยู่ B แต่ถ้าเล่นดีๆอ่ะผมให้ขึ้น A นะคนเล่นเก่งอ่ะขึ้น A ได้เลยนะ ดาบดาบโนโยดว่ะขอลงมา C นะสำหรับเซียนสี่ มันมันโดนฆ่าโดนนูฆ่าโดนนินจาฆ่าหมดเลยอ่ะมัน มีประโยชน์แค่สะท้อนอ่ะ กับบอมอ่ะหรือใครว่ามันเก่งกว่านี้เอาไปขึ้นไป B ได้นะผมว่ามันอยู่ควรอยู่ C ว่ะทวนก็ C แล้วกัน อืม ไม่เก่งอ่ะทวนอ่ะทวนเซียนสี่แบบ โดนตีกว่าจะฆ่าคนได้มันตายก่อนอ่ะอ่า ถึกก็จริงแรงก็จริงแต่ว่า skill มันช้าประมาณนี้นะ ผมว่า อะไรอะเซียนห้าละ ผมมาเล่นเซียนสามกับเซียนห้ามากสุดนะอาจจะแบบว่า อาจจะแบบค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าอาชีพไหนเก่งหรือไม่เก่งในคลาสเซียนสามกับเซียนห้านะ เดี๋ยวเรามาจัดเซียนห้ากัน มาฮะเริ่มที่เซียนห้าเซียนห้าธนูผมว่า มันมันไม่กอดแล้วอะถ้ายืนแต่ถ้ายืนดีๆทีมดีๆเล่นได้นะแต่ผมว่ามันมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะ ประโยชน์มันไม่ได้มากเท่า เท่านินจา หมอก็ซีเหมือนเดิมไม่ผมไม่ได้ค่าหมอ หมัดหมัดแรงถึก ฆ่าคนได้แต่ว่าโดนนินฆ่าได้เหมือนเดิมไม่ได้เก่งขนาดเซียนสาม ฮารินเซียนห้าขอเอาลงมา C แล้วกันนะ ไม่ค่อยเห็นมีใครเล่น แล้วก็ มัน อาชีพอื่นมีประโยชน์กว่า ถ้าถ้าพูดอะ กระบี่ต้องขึ้น S จริงๆนะเซียนห้าแรงปานเดียวแตกแทบทุกอาชีพ ช่องผมก็ทำไว้หลายคลิปสำหรับกระบี่เซียนห้าลองลองดูได้มันมันเก่งจริงๆนะ ผมว่าเก่งกว่าธนูอีก กวางเซียนห้าแรงฮะ ถ้าหนึ่งหนึ่งผมว่ามันก็สูสีกระบี่อะจริงๆขึ้นไป S ได้นะ แต่ผมว่ามันมันไม่เก่งเท่ากระบี่ว่ะ แม่เซียนห้าไป C ไม่พูดแล้วกันมิโกะด้วย มัน ไม่ค่อยเห็นคนเล่นแล้วแบบว่าคิดว่ามัน damage มันแบบว่าทีเดียวตายหมดอะสำหรับเซียนห้านะ คิดว่า มันไม่ได้มีประโยชน์ที่จะแบบว่าใน war ขนาดนั้น นินจาเซียนห้ายังไงก็ต้อง S ฮะ พิษทิ่มแตก โนโฮเก่งฮะเซียนห้า skill เร็ว มีประโยชน์ พินขอให้ B แล้วกันนะ แรง ทวนขอลงไว้ C ดาบขอขึ้นไป B ประมาณนี้นะ ในความคิดผมนะ เห็นต่างก็บอกได้สำหรับเซียนห้าดาบมันโดน nerf ปานอะผมว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วอะ เห็นต่างก็บอกได้ครับ นี่แค่ความเห็นส่วนตัวของผมนะ ต่อไปที่เซียนหกเอาจริงๆผม ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยอะเซียนหกอะแต่แบบว่าเท่าที่ดูนะ เท่าที่ดูคลิปคนอื่นเล่นหรือว่า ดูคลิปหนึ่งหนึ่งดูคลิปวอลเซียนหกนะ ผมจะลองจัดตามความคิดของตัวเองดูนะว่า work ไม่ work ใครเห็นต่างก็บอกกันได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ช่ำชองขนาดนั้น มาฮะ ธนูเซียนหกผมว่ามันมันไม่เก่งแล้วอะมันอ่อนแล้ว เท่าที่ดูนะ มัน ประโยชน์มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นโดน damage แป๊บเดียวก็ตาย ยิง ยิงดาบยิงนินบางทีไม่ตาย เพราะว่ามันหลบได้แล้วก็เลือดเขาเยอะกันอะดาบนินอะ หมอเซียนหกเก่งนะอมตะน่ารำคาญ ผมขอขึ้นไป B แล้วกัน ถึกยืนได้ หมัดเซียนหกเก่งครับ แต่ไม่สุด ถึก แรง แต่โดนนินฆ่าโดน โดนนินฆ่าโดนดาบสะท้อนได้อยู่ดี ฮารินเซียนหกไม่เคยเห็นนะ แล้วก็คิดว่ามันอาจจะไม่มีประโยชน์ขนาดนั้นอะ ขอให้ที่สี่นะ ฮันกวางเซียนหกโคตรแรง แรงจัด แรงมาก แต่ก็ไม่สามารถขึ้น tier S ได้นะ เพราะว่าบ้านเซียนหกมันมี มันมีแค่สองอาชีพที่มันโหดอะ เท่าที่ผมดูนะกระบี่ก็เก่งให้ A ละกัน แม่เซียนหกผมว่า คิดว่าน่าจะโนโยดอะแรงก็จริงแต่ว่าเซียนหกนะน่าจะยิงใครไม่ได้ละ เลือดเขาเยอะกันละยิงตายแหละ แต่ว่า อาจจะต้องเรียกปานนิดนึงมั้ง มิโกะ มิโกะ เซียนหกบางทีผมว่าแดงมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น damage มันถึงอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ดีอะถามว่าแดงดีไหมดีมิโกะลบแดงมันจะได้ลบไหมอะ damage ทีเดียวมันตายหมดอะ ผมขอลง C แล้วกัน <laughs> tier S ก็นินจาผมผมบอกเลยนะ tier S สำหรับเซียนหกอะ ผมมองแค่นินจากระดาษนะ ที่ว่ามันมีปานเพิ่มเลือดมา ทำให้เลือดมันเยอะเกินอะสองอาชีพเนี่ย แถมมันแบบไล่ฆ่าคนได้ดาบว่าตีแรงละแรงขึ้นเยอะละโนโฮเซียนหก ดีเลยครับออน skill ช้า เสียเวลาในการตีแต่ถ้าเล่นดีๆอ่ะอาจจะให้ขึ้น C ได้นะผมว่าเอาไป C ได้ให้ดีมันน่าเกลียดเกินอะ พินเซียนหกเก่งครับแรง damage ดีทวนเซียนหกเพิ่งปรับปานมาเลย เพิ่งปรับปานมาเลย มีแช่แข็งโหดให้ขึ้น A แล้วกัน ประมาณนี้ เซียนหกผมว่าธนูมัน โนโยดอ่ะถ้าเกิดคนเล่นเก่งๆเอาขึ้น A ได้นะ ผมว่าอันนี้มองในแบบว่ามุมมองผู้เล่นทั่วไปก็ควรอยู่ B มากกว่ามัน ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ อาจจะเอาทวนลงมาอยู่ก็ได้ถ้าเกิดเราธนู B ทวนแล้วอาจจะต้อง B นะอย่าขึ้นไป A ไม่ไหวผมไม่แน่ใจอ่ะไม่ได้เก่งเซียนหกขนาดนั้นนะแต่ผมขอจัดแบบนี้แล้วกัน ประมาณนี้ครับสำหรับเซียนหก ใครที่เห็นต่างก็คอมเมนต์คุยกันได้นะผมแค่จัดตามความคิดส่วนตัวแบบว่าไม่ได้มีหลักเกณฑ์อะไร ทั้งนั้น อืม ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ฮะถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์มาเสนอได้นะว่าอยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหนจะลองทำดู ขอบคุณครับ